ก็สวัสดีทุกท่านนะคะทั่วประเทศเลยนะคะก็ชื่ออูนะคะพนิดาสุวรรณวงศ์นะคะเรียนรู้อยู่ที่หาดใหญ่ ปัจจุบันก็ทำธุรกิจแอมเวย์เป็นอาชีพนะคะก่อนหน้านี้เรียนจบปริญญาตรีแล้วก็มีโอกาสเรียนต่อปริญญาโทนะคะจบมาปุ๊บก็ได้ทำงานประจำประมาณ3ปีก็อยู่ในห้องแลบ ก็ทดลองผลิตภัณฑ์อาหารนะคะทำอยู่ประมาณ3ปีเริ่มเบื่อแล้วนะคะแล้วก็เริ่มเหนื่อยแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือถ้าเรายังอยู่ในห้องแลบมีปัญหาสุขภาพแน่นอนนะคะวันนี้นะคะก็มาแบ่งปันผลิตภัณฑ์เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะวิตามินซีก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะที่สำคัญมากๆในชีวิตประจำวันของคนเรานะคะทีนี้เรามาดูนะคะว่าวิตามินซีคืออะไรพบมากในอาหารชนิดไหนก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักก่อนนะคะแน่นอนนะคะวันนี้แต่ละท่านก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าวันนี้ สารอาหารหลัก5หมู่มีอะไรบ้างนะคะก็มีคาร์โบไฮเดรตโปรตีนนะวิตามินเกลือแร่แล้วก็ไขมันซึ่งวันนี้วิตามินซีก็อยู่ในกลุ่มวิตามินซีหรือกรดแอสคอร์บิกจัดอยู่ในกลุ่มวิตามินละลายในน้ำวิตามินจริงๆแล้วมันแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือวิตามินที่ละลายในไขมันและวิตามินที่ละลายในน้ำวิตามินที่ละลายในไขมันร่างกายเราสามารถสะสมได้ก็อย่างเช่นวิตามิน A D E K นะคะเป็นวิตามินที่ละลายในไขมันแต่วิตามินอีกประเภทหนึ่งก็คือวิตามินที่ละลายในน้ำมีความสำคัญต่อสุขภาพเรามากเลยนะคะเพราะว่าร่างกายเราไม่สามารถสร้างวิตามินซีได้เองนั่นหมายความว่าต้องได้รับจากการรับประทานอาหารเท่านั้นนะคะ แล้ววิตามินซีเราสามารถรับประทานได้นะคะก็จากผลไม้ก็อย่างเช่นมะขามป้อมอะเซโรราเชอรี่กีวีเบอร์รี่ชนิดต่างๆแล้วก็ฝรั่งรวมถึงผักบางชนิดก็อย่างเช่นพริกหวานบรอกโคลีมะระขี้นกนะคะแล้วก็มะเขือเทศนะคะอันนี้ก็เป็นแหล่งวิตามินซีนะคะที่พบในผักและผลไม้วันนี้ใครบ้างที่ต้องการวิตามินซี ผู้ที่ต้องการวิตามินซีนะคะก็ได้แก่ผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพผู้ที่จำกัดการรับประทานอาหารผู้สูงอายุผู้ที่เดินทางบ่อยผู้ที่สูบบุหรี่หรือสัมผัสควันบุหรี่ผู้ที่รับประทานยาบางชนิดอย่างเช่นยาแอสไพรินยาคุมกำเนิดยาลดกรดนะคะสรุปแล้วก็คือทุกกลุ่มทุกช่วงเลยทุกช่วงวัยเลยนะคะก็ต้องการวิตามินซีร่างกายต้องการวิตามินซีวันละเท่าไหร่วันนี้เรามาทำความเข้าใจนะคะเมื่อก่อนเราอาจจะได้ยินว่าวิตามินซีเรารับประทานแค่60มิลลิกรัมก็พอนะคะแต่วันนี้เรามาดูนะคะว่าความต้องการวิตามินซีของร่างกายถ้าเราทานวิตามินซีเพื่อป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟันเราก็ควรได้รับวิตามินซีวันละ60มิลลิกรัมถ้าเราต้องการดูแลสุขภาพให้สุขภาพเราดีสำหรับบุคคลทั่วไปนะคะก็ควรได้รับวิตามินซีวันละ500ถึง 1,000 มิลลิกรัมสำหรับผู้ที่ทำงานหนักมีภาวะเครียดหรือได้รับมลพิษก็ควรได้รับวิตามินซีอย่างน้อยวันละ 1,000 มิลลิกรัมความต้องการวิตามินซีของแต่ละคนนะคะก็แตกต่างกันแต่โดยพื้นฐานแล้วเพื่อให้เรามีสุขภาพที่ดีก็อยู่ในช่วง500ถึง 1,000 มิลลิกรัม แล้วเราควรรับประทานวิตามินซีในรูปแบบผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนอกเหนือจากการรับประทานผักและผลไม้หรือไม่นะคะบางครั้งเราอาจจะไม่มั่นใจว่าวันนี้เราจำเป็นไหมที่ต้องทานวิตามินซีเสริมถ้าเรารับประทานผักหรือผลไม้อยู่แล้วนะคะเรามาดูนะคะ ไอเนี้ยเป็นตัวอย่างให้เราเห็นนะคะเทียบว่าวันนี้ถ้าเรารับประทานวิตามินซีให้ได้วิตามินซีจากผลไม้อะ ในปริมาณ500มิลลิกรัมนะคะนั่นหมายความว่าเราต้องรับประทานส้มโอถึง12กลีบนะคะทานได้ไหมคะ12กลีบนะคะโดยส่วนตัวทานไม่ได้แน่นอนนะคะอย่างมากแล้วบางที 4-5 กลีบนะคะก็มากแล้วแต่วันเนี้ยเราต้องทานส้มโอถึง12กลีบเลยแต่ถ้าเราไม่ชอบส้มโอนะคะเราชอบสตรอเบอรี่นะคะเราอาจจะเลือกทานสตรอเบอรี่ถึง40ผล ปริมาณ40ผลเราทานได้อีกไหมมันเยอะมากก็ทานไม่ได้นะคะ หรือเราจะเลือกทานสับปะรด45ชิ้นคำหรือส้มสายน้ำผึ้ง14ผลใหญ่หรือกล้วยน้ำว้านะคะ125ผลเล็กหรือแอปเปิลฟูจิ375ผลกลางนะถามว่าในปริมาณ ขนาดเนี้ยในแต่ละวันเรารับประทานไม่ได้นะซึ่งมันยากมากๆแต่วันนี้มันง่ายมากๆนะคะเรามีวิตามินซีชนิดเม็ดนะคะในปริมาณ500มิลลิกรัมให้เราทานนะทานเม็ดเดียวก็ได้รับวิตามินซีไปเลย500มิลลิกรัมแล้ววันนี้ถ้าเราต้องการ 1,000 มิลลิกรัมเราก็รับประทานเพิ่มอีก1เม็ดนะคะก็ครั้งละ1เม็ดเราก็ได้วิตามินซีตามปริมาณที่ควรได้รับในแต่ละวันแล้วนะคะ แล้วเราควรได้รับวิตามินซีทุกวันหรือเปล่านะคะ เหมือนอย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะ วิตามินซีเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำร่างกายเรามันไม่สามารถเก็บสะสมไว้ได้จึงควรได้รับทุกวันเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายแสดงว่าเราควรได้รับวิตามินซีทุกวันนะเพราะร่างกายไม่สามารถเก็บไว้ได้นะคะ เรามาดูความแตกต่างระหว่างวิตามินซีจากธรรมชาติและวิตามินซีสังเคราะห์ต่างกันยังไงนะคะวิตามินซีธรรมชาติก็จะได้จากผักและผลไม้ต่างๆแล้วก็มีโครงสร้างโมเลกุลเหมือนกันกับวิตามินซีสังเคราะห์ มีส่วนประกอบของไฟโตนิวเทรียนหลากหลายชนิดเช่นไบโอฟลาโวนอยด์ที่พบในอะเซโรลาเชอรี่ส้มมะนาวเกรปฟรุตซึ่งจะทำให้ร่างกายดูดซึมวิตามินซีไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างเต็มที่นะคะส่วนวิตามินซีสังเคราะห์ก็จะผ่านกระบวนการทางเคมีถูกสลายได้ง่ายจากกระบวนการออกซิเดชันนะคะเหมือนที่เราทราบกันนะคะว่าวันนี้วิตามินซีนะคะถ้าโดนแดดหรือความร้อนนะคะก็จะทำให้วิตามินซีเนี่ยเสียคุณค่าได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็บรักษาในอุณหภูมิที่เหมาะสมเพื่อคงวิตามินซีนะคะให้มากที่สุดนะคะทีนี้เรามาดูนะคะเหมือนอย่างที่บอกนะคะวิตามินซีสังเคราะห์ถ้าเป็นแบบสังเคราะห์จะมีส่วนประกอบหลักเพียงชนิดเดียวก็คือวิตามินซีนะคะแต่ถ้าเป็นวิตามินซีจากธรรมชาติก็อย่างเช่นจากอะเซโรลาเชอรี่นะคะ จะพบส่วนประกอบหลักคือวิตามินซีนะคะแล้วก็มีไฟโตนิวเทรียนหลากหลายชนิดนะคะ ถ้าเราขาดวิตามินซีนะคะจะมีอาการอย่างไรบ้าง ก็อันนี้ตามรูปเลยนะอันนี้เป็นภาวะที่เกิดจากร่างกายขาดวิตามินซีเป็นจ้ำเป็นผื่นแดงผิวไม่ราบเรียบก็เป็นปัญหาต่างๆที่เกิดจากการขาดวิตามินซีนะคะเหมือนที่บอกว่าวันเนี้ยในแต่ละวันนะคะเราต้องทานวิตามินซีให้ถึงนะเพื่อให้สุขภาพเราดีแล้ววิตามินซีมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไรก็วิตามินซีช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรงช่วยในการสร้างเนื้อเยื่อคอลลาเจนแล้วก็ช่วยลดความรุนแรงของระยะเวลาของการเป็นหวัดจริงๆแล้วก็พิสูจน์มาแล้วนะคะในเรื่องของลดความรุนแรงและระยะเวลาของการเป็นหวัดก็คือโดยส่วนตัวนะคะ คือถ้าจะเป็นหวัดหรือเป็นหวัดแล้วส่วนใหญ่จะไม่ค่อยทานยาเมื่อก่อนอะตอนที่ยังไม่ได้รู้จักวิตามินซีจะทานยาลดน้ำมูกพอทานยาลดน้ำมูกปุ๊บมันจะมีอาการก็คือง่วงนอนแล้วก็คือมันจะขมคออะแล้วถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่ทานเลยพอเรามาเข้าใจแล้วเรามีข้อมูลนะคะ พอทำท่าจะเป็นหวัดวิตามินซีคู่กับกระเทียมนะถ้ามีเฮอร์เบิลมิกก็ทานไปด้วยกันเลยแล้วเราจะรู้สึกเลยว่ามันจะลดอาการความรุนแรงถ้าเราเป็นหวัดไปแล้ว 2-3 วันนะคะอาการก็จะดีขึ้นแล้วก็ระยะเวลาเมื่อก่อนเหมือนเราเป็นหวัดเรื้อรังบางครั้ง7วันประมาณ1สัปดาห์นะคะเป็นหวัดแล้วไม่หายเลยแต่พอเราใช้วิตามินซีกระเทียมแล้วก็เฮอร์เบิลมิกอ่ะรู้สึกได้เลยว่า 2-3 วันน่ะอาการน้ำมูกที่เราเป็นหวัดอ่ะมันแห้งไปอัตโนมัติเลยนะคะก็ประทับใจมากๆนะคะแล้วก็ทานอย่างต่อเนื่องนะคะก็ทำให้สุขภาพเราดีได้แล้วก็ในเรื่องของผิวด้วยถ้าเราทานวิตามินซีถึงนะคะเมื่อก่อนเคยทดลองว่าถ้าเราทานวิตามินซีเช้าของเรามันจะเป็นชนิดออกฤทธิ์นานนะคะก็คือครั้งละ1เม็ดเช้าเย็นแล้วก็ก่อนนอนจะรู้สึกว่าหน้าเราเนี่ยใสนะคะหน้าเราจะใสนะแล้วก็ชอบมากๆนะคะ อันนี้คือเป็นประโยชน์ของวิตามินซีนะคะแล้วก็เราอาจจะได้ยินนะคะว่าวันนี้การรับประทานวิตามินซีสามารถช่วยกระตุ้นภูมิต้านทานของร่างกายและช่วยทำลายไวรัสได้จริงหรือเปล่า เรามาดูนะคะวิตามินซีกับการเสริมภูมิคุ้มกันร่างกายก็จะช่วยปกป้องเซลล์ระบบภูมิคุ้มกันช่วยขัดขวางกระบวนการตายของเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิด T เซลล์นะ อย่างที่หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินแล้วว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยกำจัดสิ่งแปลกปลอมหรือเชื้อโรคต่างๆวิตามินซีเนี่ยจะช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันโดยเพิ่มการแบ่งตัวของเม็ดเลือดขาวชนิด T เซลล์นะคะแล้วก็กระตุ้นเม็ดเลือดขาวชนิด T เซลล์ให้ผลิตสารไซโตไคน์กระตุ้นเม็ดเลือดขาวชนิด B เซลล์ให้สร้างสารภูมิคุ้มกันหรือแอนติบอดีเพื่อทำลายไวรัสนะคะไอ้นี้นะคะก็วิตามินซีสามารถช่วยได้นะคะช่วยสร้างสารภูมิคุ้มกันนะเพื่อทำลายไวรัสได้จริงๆนะคะ แล้ววิตามินซีช่วยลดความรุนแรงและระยะเวลาของการเป็นหวัด ถ้าเรายังไม่เป็นหวัดการรับประทานวิตามินซีเป็นประจำช่วยป้องกันโรคหวัดได้หรือเปล่านะคะ เหมือนที่บอกว่าวิตามินซีช่วยลดระยะเวลาของการเป็นหวัดได้นะคะ เมื่อเราเสริมวิตามินซี 1-2 กรัมต่อวันอันนี้เขาบอกหน่วยเป็นกรัม จริงๆแล้วก็คือ 1,000 มิลลิกรัม เราจะได้ยินหน่วยก็คือส่วนใหญ่เป็นมิลลิกรัมถูกไหมคะ 500 มิลลิกรัม อันนี้ก็คือ 1,000 มิลลิกรัมถึง 2,000 มิลลิกรัมต่อวัน ถ้าเราทานวิตามินซีในขนาดปริมาณเท่านี้มันจะช่วยลดระยะเวลาของการเป็นหวัดได้นะคะ ลดได้ถึง 8% เลยในผู้ใหญ่นะ แล้วก็ 14% ในเด็กนะคะ ช่วยลดความรุนแรงของไข้หวัด จากที่เราเป็นหวัดเยอะมาก แต่ถ้าเราทานวิตามินซีมันก็จะทำให้ความรุนแรงเนี่ยลดน้อยลงนะคะ แล้วก็วิตามินซีช่วยยับยั้งสารอักเสบที่มาจากการติดเชื้อนะคะ การเสริมวิตามินซีช่วยให้อาการดีขึ้นและเร่งกระบวนการหายนะคะ แม้ว่าจะติดไข้หวัดมาแล้ว คือมันทำให้ร่างกายฟื้นฟู แล้วก็ อาการมันจะดีขึ้นนะ หายเร็วขึ้น แล้วก็ช่วยให้ระดับฮิสตามีนนะคะ สารที่ทำให้น้ำตาน้ำมูกไหลลดลงได้ 40% เมื่อเราเสริมวิตามินซี 1,000 ถึง 2,000 มิลลิกรัมต่อวันนะคะ แล้วก็ควรได้รับวิตามินซีในปริมาณที่เหมาะสมเป็นประจำทุกวัน แล้วเราสามารถรับประทานวิตามินซีได้สูงสุดวันละเท่าไหร่ เรามาดูนะคะ ปริมาณวิตามินซีที่สูงในระดับที่ทนได้ก็คือ 2,000 มิลลิกรัมต่อวันนะคะ นั่นหมายความว่าไม่ควรรับประทานให้เกินในปริมาณ 2,000 มิลลิกรัมต่อวันนะคะ แล้วข้อควรระวังนะคะในการรับประทานวิตามินซีปริมาณสูง ในปริมาณที่สูงเนาะก็คือในผู้ป่วยทาลัสซีเมียนะคะ แล้วก็ ผู้ที่รับประทานยาต้านการแข็งตัวของเลือด อย่างเช่นวอร์ฟารินนะคะ แล้วก็ผู้ที่เป็นโรคภาวะพร่องเอนไซม์ G6PD นะคะ ก็ต้องระมัดระวังในการรับประทานในปริมาณที่สูงนะคะ แล้วเราควรแบ่งรับประทานวิตามินซีครั้งละกี่มิลลิกรัมเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด จริงๆแล้วเราอาจเคยได้ยินนะคะ เหมือนมีเพื่อนรับประทานวิตามินซีขนาด 1,000 มิลลิกรัมนะ แต่วันนี้ถ้าเป็นของ Nutrilite นะคะ ไบโอซีพลัส ต่อ 1 เม็ดจะมีปริมาณวิตามินซี 500 มิลลิกรัม มันแตกต่างกันนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการรับประทานวิตามินซีในปริมาณครั้งเดียวเลยก็คือ 1,000 มิลลิกรัมเนี่ย อาจจะทำให้ร่างกายเราได้รับวิตามินซีน้อยกว่า การที่เรารับประทานวิตามินซีคุณภาพขนาด 500 มิลลิกรัมนะคะ แล้วค่อยๆปลดปล่อยสารออกฤทธิ์ เรามาดูนะคะว่าวันนี้ถ้าเราเลือกรับประทานวิตามินซีในขนาด 1,000 มิลลิกรัมในครั้งเดียวนะคะ ก็คือใน 1 เม็ดอะร่างกายเราจะดูดซึมน้อยกว่า 50% นะคะ แล้วร่างกายเราจะขับออกไปทางปัสสาวะ 25% แสดงว่าร่างกายจะนำไปใช้ได้แค่เพียง 25% เท่านั้นนะคะ หรือน้อยกว่า 500 มิลลิกรัม ทานไปตั้ง 1,000 มิลลิกรัมนะคะ สูญเสียไปเยอะ ร่างกายนำไปใช้ได้แค่นิดเดียวเอง บางครั้งมันก็เปลืองไปเปล่าอะนะคะ เรามาดูว่าแล้วถ้าเป็นวิตามินซีชนิดออกฤทธิ์นานเป็นยังไงนะคะ ซึ่งในผลิตภัณฑ์ไบโอซีพลัสของเรานะคะ เป็นวิตามินซีที่มีเทคโนโลยีผลิตภัณฑ์ชนิดออกฤทธิ์นานนะคะ ถึง 8 ชั่วโมงใน 1 เม็ด นั่นหมายความว่า ใช้เวลาในการค่อยๆปลดปล่อยตัวยานะคะเริ่มต้นจากวิตามินสารสกัดจากพืชและสารที่คล้ายเส้นใยธรรมชาติถูกนำมาผสมและอัดเป็นเม็ดแล้วเมื่ออยู่ในกระเพาะอาหารเม็ดผลิตภัณฑ์จะเปียกและสารที่คล้ายเส้นใยพิเศษจะขยายตัวและก่อตัวเป็นโครงข่ายนะคะแล้วเม็ดผลิตภัณฑ์จะปล่อยสารสำคัญในอัตราคงที่นะคะสารอาหารจะถูกปลดปล่อยเข้าสู่ลำไส้เล็กอย่างช้าๆ แล้วก็คงที่นะคะเดี๋ยวจะมีวิดีโอให้ดูนะคะว่า วิตามินซีชนิดออกฤทธิ์สั้นและชนิดออกฤทธิ์นานนะคะแตกต่างกันยังไงนะเนี่ยเป็นกราฟให้เห็นว่าวันนี้ถ้าเป็นวิตามินซีชนิดออกฤทธิ์นานค่อยๆปลดปล่อยสารจนถึง8ชั่วโมงนะคะแล้วข้อดีของวิตามินซีชนิดออกฤทธิ์นานก็คือร่างกายดูดซึมวิตามินซีได้ดีขึ้น ลดความระคายเคืองกระเพาะอาหารแล้วก็ไม่ต้องรับประทานบ่อยนะคะสะดวกมากขึ้นเพราะ1เม็ดมันอยู่ยาวจนถึง8ชั่วโมงเลยถ้าเราต้องการ 1,000 มิลลิกรัมเราก็แค่รับประทานเช้า1เม็ดแล้วก็เย็น1เม็ดนะคะ เรามาดูนะคะว่าวันนี้ที่มาของวิตามินซีของนิวทริไลท์มีที่มายังไงนะคะแล้วก็นักวิทยาศาสตร์คัดสรรผลิตภัณฑ์มาให้เราทานได้ยังไงนะคะซึ่งเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะคะ
เรื่องราวของวิตามินซีเริ่มต้นในศตวรรษที่ 18 เมื่อกะลาสีเรือมักป่วยและมีสุขภาพไม่ดีจากโรคลักกระปิดและกระเปิดเนื่องจากขาดวิตามินซี ในปีพ.ศ. 2499 ที่รัฐฮาวาย คาร์ล เรนบอก ผู้บุกเบิกด้านโภชนาการ เริ่มศึกษาเกี่ยวกับอะเซโรลาเชอรี่หนึ่งในแหล่งธรรมชาติที่อุดมไปด้วยวิตามินซีสูงที่สุด วิตามินซีจากนิวทริไลท์ผลิตภายใต้มาตรฐานสูงสุด สอดคล้องกับปรัชญา จากเมล็ดพันธุ์สู่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร วิตามินซีจากนิวทริไลท์มีต้นกำเนิดจากต้นกล้าอะเซโรลาเชอรี่ 5 สายพันธุ์ที่คัดสรรมาอย่างดี หลังจากดูแลให้เติบโตในเรือนเพาะชำเป็นเวลา 1 ปีครึ่ง จากนั้นถูกย้ายไปปลูกในฟาร์มเป็นเวลา 2 ปี ต้นอะเซโรลาเชอรี่ก็เริ่มออกผล และถูกเก็บเกี่ยวเมื่อผลเป็นสีเขียวก่อนที่จะสุกเต็มที่ นั่นคือช่วงเวลาที่ให้วิตามินซีสูงสุด หลังการเก็บเกี่ยวผลอะเซโรลาเชอรี่จะถูกขนย้ายไปยังโรงงานแปรรูปสารสกัดเข้มข้นที่ตั้งอยู่ในฟาร์ม ผลเชอรี่จะถูกล้าง สกัดและทำให้แห้ง เพื่อลดการสูญเสียวิตามินซีและไฟโตนิวเทรียน โดยใช้เทคโนโลยี Reverse Osmosis หลังจากนั้นวิตามินซีจากนิวทริไลท์จะเสร็จสมบูรณ์ด้วยการผสมผสานอะเซโรลาเชอรี่จากธรรมชาติและ ascorbic acid ที่บริสุทธิ์ เพื่อการส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่ให้คุณประโยชน์มากที่สุด ด้วยการตรวจสอบย้อนกลับภายใต้ปรัชญา จากเมล็ดพันธุ์สู่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เราติดตามและตรวจสอบกระบวนการทั้งหมดตั้งแต่เรือนเพาะชำจนถึงฟาร์มเพาะปลูก การสกัด การอบแห้ง จนถึงผลิตภัณฑ์ที่เสร็จสมบูรณ์ เม็ดวิตามินซีจะปลดปล่อยวิตามินซีอย่างช้าๆ และสม่ำเสมอเป็นเวลา 8 ชั่วโมง ซึ่งจะช่วยให้ร่างกายสามารถดูดซึมวิตามินซีและนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ได้วิตามินซีที่ดี เราจึงคิดค้นขึ้นมาเอง Nutrilite จากแอมเวย์
เคยสงสัยไหมว่าทำไมเราถึงต้องกินวิตามินซี นั่นก็เพราะว่าร่างกายของเราไม่สามารถสร้างวิตามินซีเองได้ จึงต้องได้รับจากอาหารที่กินเข้าไปเท่านั้น ซึ่งถ้าเรากินวิตามินซีเป็นประจำทุกวันจะช่วยสร้างประโยชน์ให้กับเรามากมาย โดยเฉพาะเมื่อเวลาเราเป็นหวัด วิตามินซีจะช่วยลดความรุนแรงและระยะเวลาของการเป็นหวัดได้ เวลาผิวเราโดนแดด วิตามินซีก็จะช่วยลดอนุมูลอิสระที่เกิดจากรังสี UV ที่อาจไปทำร้ายเซลล์ผิวของเรา และมีส่วนช่วยสร้างคอลลาเจนในชั้นผิว จึงทำให้ผิวพรรณดีขึ้น ริ้วรอยลดเลือนลง ไม่เพียงเท่านั้น เวลาเราต้องเผชิญกับมลภาวะ ฝุ่นละออง หรือแม้แต่อาหารที่เรากิน สิ่งเหล่านี้ก่อให้เกิดอนุมูลอิสระ ที่สามารถทำร้ายเซลล์ในร่างกายเราจนเสียหายได้ ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุของโรคเรื้อรังมากมายอีกด้วย วิตามินซีจึงมาช่วยต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้นั่นเอง ทีนี้ก็รู้แล้วว่าทำไมเราถึงควรกินวิตามินซี แต่ถ้าจะกินทั้งที มาดูกันว่าจะเลือกอย่างไรให้ได้ประโยชน์มากที่สุด 1. ต้องเลือกปริมาณให้พอดี โดยปริมาณที่เหมาะสมในการกินวิตามินซีแต่ละครั้ง ไม่ควรเกิน 500 มิลลิกรัม เพราะร่างกายจะดูดซึมได้ดีที่สุด โดยถ้าเรากินวิตามินซีนี้มากเกินไป ร่างกายก็จะขับทิ้งออกไปทางปัสสาวะนั่นเอง 2. ต้องเลือกแบบที่ออกฤทธิ์นาน วิตามินซีแบบออกฤทธิ์สั้น จะปล่อยวิตามินทั้งหมดในครั้งเดียว ทำให้มีระดับวิตามินซีในเลือดสูง แต่จะคงอยู่ได้แค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้น ส่วนวิตามินซีออกฤทธิ์นาน จะค่อยๆ ปล่อยวิตามินซีอย่างช้าๆ และคงที่ต่อเนื่องยาวนานถึง 8 ชั่วโมง ทำให้ร่างกายดูดซึมวิตามินซีได้ดียิ่งขึ้นตลอดวัน อะเซโรลาเชอรี่ ผลไม้ที่ธรรมชาติสร้างขึ้น ให้มีปริมาณวิตามินซีสูงกว่าส้ม 50-70 เท่า และในฟาร์มออร์แกนิกของนิวทริไลท์ที่มีพื้นที่กว่า 7,934 ไร่ ได้เพาะปลูกอะเซโรลาเชอรี่ ภายใต้ปรัชญาจากเมล็ดพันธุ์ สู่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร วิตามินซีจากอะเซโรลาเชอรี่ ตัวช่วยสำคัญที่สามารถดูแลคุณได้ตลอดวันอย่างแท้จริง
สำหรับวันนี้ก็ฝากข้อมูลนะคะดีๆเกี่ยวกับวิตามินซีไว้แค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ